บอลลีวูด
เออ
อะไร นักมวยทั้งสองมา จู้มวยครับจู้มวยครับ จู้มวยครับ เอานะเอาหน่อยนะเอาหน่อยนะเว้ยสีแทงน้ำเงินไว้สิแน่นอนแน่นอนนะ มามามาเจอเจอเจอกันหน่อย นักมวยทั้งสอง มึงจะไปไหนล่ะไอ้ขามสู้เขาสิ
ไปไหน ไปไหน
อินนี่
กลับบ้าน
กลับไม่ได้ออกมาแล้วอายเขา
เยอะบ้าน
ไม่เอาเข้าไป
เฮ้ย
มึงให้ต่อยกับคนหรือต่อยกับควายเนี่ย
โอ้นั่นแหละเชิงมึงดีกว่ากูอะไรอีกอย่างนึงกูเป็นกรรมการเองเดี๋ยวกูอยู่ข้างมึง
กลัว
รักกันก็อยู่ข้างกู
กลัวกลัว
กลัวทำไมไม่ต้องกลัว ไปเถอะ
เฮ้ยมึงไหวไหมเนี่ยไม่ไหวมึงเวียงผ้ามาเลย
ไหวมันคิดถึงแม่มัน
โอ้โห จะชกมวยแล้วมึงยังคิดถึงแม่อีกเหรอ
และมวยทั้งสองทำการไหว้ครู